คุณผู้ชมครับมาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะครับเป็นเรื่องของการดูแลสัตว์เลี้ยงในช่วงนี้นะครับกรมปศุสัตว์ก็ออกมาเตือนสำหรับประชาชนที่ต้องการจะนำสัตว์ไปรักษาที่โรงพยาบาลนะครับหลังจากมีการตรวจสอบนะครับว่าทั้งโรงพยาบาลสัตว์และก็การตรวจสัตว์สัตวแพทย์ออนไลน์ในช่วงโควิด สิบเก้า นั้นมีการจัดสถานพยาบาลไม่ถูกต้องนะครับมีสัตวแพทย์ชาวต่างชาติมาประกอบวิชาชีพในไทยอย่างไม่ถูกกฎหมายครับ กรมปศุสัตว์เดินหน้าควบคุมการจัดตั้งสถานพยาบาลสัตว์และการประกอบวิชาชีพการสัตวแพทย์จากการตรวจสอบและบังคับใช้กฎหมายกับผู้ประกอบกิจการสถานพยาบาลสัตว์และประกอบวิชาชีพการสัตวแพทย์โดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่ปฏิบัติตามข้อกฎหมายตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบันนะครับดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดไปแล้วถึง สามสิบแปด คดีครับ
ซึ่งการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติสถานพยาบาลสัตว์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หากไปพบว่ามีการจัดตั้งสถานพยาบาลสัตว์โดยไม่ได้รับอนุญาต มีโทษจำคุกนะครับไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับเลยครับ ดำเนินการสถานพยาบาลสัตว์โดยไม่ได้รับอนุญาต มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปีนะครับ อย่างที่เน้นย้ำไป แล้วก็มีโทษทั้งจำทั้งปรับด้วยนะครับ
ปัจจุบันครับคุณผู้ชมพบนะครับว่ามีการจัดตั้งโรงพยาบาลสัตว์แล้วก็ดำเนินวิชาชีพการสัตวแพทย์โดยไม่ได้รับอนุญาตรวมทั้งสัตวแพทย์ชาวต่างชาติซึ่งมาประกอบวิชาชีพในประเทศไทยถึงแม้ว่าจะจบหลักสูตรสัตวแพทย์ในต่างประเทศแต่สัตวแพทยสภาของประเทศไทยนั้นยังไม่รับรองให้สามารถประกอบวิชาชีพในไทยได้นะครับ
ทางกรมปศุสัตว์จึงออกมาตรการป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับสัตว์เลี้ยงของพี่น้องประชาชนนะครับ เจ้าของสัตว์เลี้ยงที่กำลังป่วย แล้วต้องการไปรับบริการจากสถานพยาบาลสัตว์หรือว่าสัตวแพทย์ตามคลินิกต่างๆ ขอให้ปรับเปลี่ยนไปใช้บริการทางระบบออนไลน์แทนไปก่อนนะครับ
และแน่นอนนะครับก่อนที่จะเลือกใช้บริการจากโรงพยาบาลไหนก็ตามหรือสัตวแพทย์ท่านใดก็ตามคุณผู้ชมควรจะตรวจสอบให้แน่ใจก่อนนะครับว่าคลินิกนั้นเนี่ยได้รับใบอนุญาตที่ถูกต้องและคุณหมอเองก็มีใบอนุญาตในการประกอบวิชาชีพถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพื่อความปลอดภัยของสัตว์เลี้ยงคุณผู้ชมสามารถตรวจสอบได้นะครับที่กองสวัสดิภาพสัตว์และสัตวแพทย์บริการครับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่บนหน้าจอแล้วนะครับศูนย์ สอง หก ห้า สาม สี่ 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 ต่อ สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ถึง สอง ครับ
เชื่อว่าหลายๆบ้านที่เลี้ยงสัตว์อยู่ก็คงจะมีสัตวแพทย์ประจำตัว
ครับ
คือไปร้านไหนก็จะไปร้านเดิม เพราะว่าอะไร
อืม
เพราะว่านอกจากเราเชื่อมั่น ถ้าเกิดว่าเป็นร้านที่มีคุณภาพ สัตวแพทย์นั้นได้รับใบอนุญาตถูกต้องแล้ว อีกส่วนหนึ่งคือเขาจะรู้
ครับ
ว่าอาการของหมาแมวของเราก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นอะไรมาบ้างเคยให้ยาอะไรมาก่อนหรือเปล่า
อืม
เขาจะได้ติดตามได้นะครับ ว่าถ้าเกิดว่ามีการป่วยขึ้นมาเนี่ย
ครับ
จะสามารถให้ยาตัวใหม่ได้หรือเปล่าด้วยนะครับ
นะที่สำคัญส่วนมากคลินิกเหล่านี้ก็จะเป็นคลินิกใกล้บ้านแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราก็จะคุ้นชินกับคุณหมอด้วยนะครับดังนั้นก็ต้องตรวจสอบให้ได้ก่อนนะครับว่าที่เราไปใช้บริการนั้นถูกต้องหรือไม่เพราะมีหลายกรณีน้องป้างเกิดขึ้นก็คือพอไปรักษาแล้วหนึ่งค่าบริการแพงสองไม่แพงไม่พอรักษาไม่หายเป็นอย่างอื่นเพิ่มเติมไปอีกนะครับก็จะปวดหัวดังนั้นตรวจให้ชัวร์ก่อนที่จะพาไปตรวจนะครับ
ครับ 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 ตรวจสอบกันให้ดีนะครับ ทั้งเรื่องของใบอนุญาตต่างๆของสัตวแพทย์ด้วยครับ